แม่ แม่จะทำอะไรครับ
ฉันก็จะโชว์ให้แกดูไง ว่าคนที่แกเรียกว่าเมียเนี่ยมันไม่ซื่อสัตย์กับแกขนาดนั้น
แม่แม่แม่อย่านะแม่
แกสองคนออกมาจากบ้านฉันได้แล้วไป
มันเกิดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
อย่านะคะแม่ หนูท้องจริงๆนะคะ หนูสาบานได้
<laughs> ฉันรู้ ว่าเธอสองคนเนี่ยท้องจริงๆ แต่ลูกชายฉันน่ะจะมีเมียสองคนไม่ได้เพราะฉะนั้น ฉันก็ต้องเลือกพวกเธอไว้หนึ่งคน ที่จะอยู่ต่อ
แม่ครับ ครั้งนี้ให้ผมเป็นคนเลือกเองจะดีกว่าไหมครับ
นี่ลูกรัก ไม่เชื่อใจแม่เหรอลูก แม่เนี่ยต้องเลือกสิ่งที่ดีๆให้กับลูกอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เธอสองคนไปเตรียมอาหารเย็นได้แล้ว แล้วก็เร็วๆด้วยนะ ไปลูก
คนที่ชนะ ยังไงก็ต้องเป็นฉัน เธอไม่มีวันชนะฉันได้หรอก เพราะยังไงซุปฉันอร่อยที่สุด
ดีใจด้วยนะ อืม รสชาติดีเลยอะเติมเกลือนิดหน่อยดีกว่า
รสชาติดีเลยอะเติมเกลือหน่อยดีกว่า
ว่ายังไง เตรียมกันเรียบร้อยแล้วหรือยังใกล้เวลาอาหารเย็นแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
รสชาติแย่มาก เธอไปเรียนทำอาหารมาจากที่ไหนเนี่ยฮะ นี่มันซุปหรือว่าน้ำโคลนกันแน่
คุณแม่คะ ลองชิมของหนูสิคะ
รสชาติดีมากนี่ถ้าเกิดเติมเกลืออีกนิดนึงเนี่ยจะดีมากๆเลยนะ ถ้วยนั้นน่ะสู้ถ้วยนี้ก็ไม่ได้ นี่ อีก5 นาทีไปเจอกันที่โต๊ะ
อืม นี่ มันไม่ใช่ซุปของฉันนี่
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่ายังไงน่ะฉันก็ชนะอยู่แล้ว
ได้เวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วสินะ
แม่ครับ แม่ไม่คิดว่ารอบสุดท้าย ผมควรเป็นคนเลือกเองบ้างเหรอครับ
สมบัติทุกอย่างในบ้านเนี่ยเป็นของแม่ แล้วถ้าแม่ไม่อยู่เนี่ยมันก็จะต้องตกเป็นของแก ฉะนั้นแม่จะเป็นคนเลือกให้แกเองทุกอย่าง แล้วคนที่ฉันจะเลือก ก็คือมะนาว ออกไปจากบ้านฉันซะ
แม่ครับ แต่มะนาวเธอท้องลูกของผมอยู่นะครับ
แล้วซีล่ะ ซีก็ท้องลูกแกเหมือนกัน
ไม่ใช่นะครับ ซีเขาท้องลูกผมอยู่
พี่แพทริกเงียบไปเลยนะ
ลูกพี่กำลังจะกลายเป็นลูกคนอื่นจะให้พี่เงียบได้ไง
นี่หมายความว่ายังไงฮะ
ก็หมายความว่า เราสองคนแอบคบกันมาสักพักแล้วไงครับ แล้วเด็กในท้องของซี คือลูกผม
ฉันคงต้องตัดสินใจใหม่สินะ แกสองคนออกไปจากบ้านฉันซะ ไป นั่นก็เหลือแต่เธอแล้วสินะ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะปรับเปลี่ยนทัศนคติของเธอให้เป็นเด็กดีและเชื่อฟังทุกอย่าง
พอเถอะแม่ ผมจะไม่ยอมให้แม่ปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรกับมะนาวแม้แต่อย่างเดียว
แม่บอกแกแล้วไงถ้าแกยังอยู่ในบ้านหลังนี้แม่จะเป็นคนตัดสินใจแทนแกเองทุกอย่าง
นั่นคือเหตุผล ที่ผมไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วครับ
อะไรนะ ถ้าแกกล้าที่จะก้าวออกจากบ้านหลังนี้ ฉันจะตัดแกออกจากกองมรดกทันที
ผมไม่แคร์ครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้อยากได้สมบัติของแม่อยู่แล้ว ผมแคร์แค่มะนาวครับ ขอแค่ผมได้อยู่กับคนที่ผมรัก ผมก็มีความสุขแล้วครับ
หนูก็เหมือนกันค่ะ
ไฟ แกจะทิ้งแม่ไว้แบบนี้ไม่ได้นะแม่เป็นแม่แกนะ
ผมขอโทษด้วยนะครับแม่
ไฟ ฉันทำอะไรลงไป ฉันทำอะไรลงไป